เชื่อไหมครับ แท้ที่จริงมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้เพียงทางเดียว ไม่ได้ใช้เงินซื้อของ เอาละขึ้นหัวมานี่เตรียมดราม่าแน่นอน นางสาวอรไทยทำงานประจำเงินเดือน 30,000 บาท คำถามคือเธอได้ 30,000 บาทจริงๆหรือ ถ้าเกิดสมมติเรามาแยกย่อยนะครับเป็นชั่วโมงการทำงานที่แท้จริงแล้วก็เราจะค้นพบว่าความจริงแล้วนะครับคนเราเนี่ยเราได้เงินเดือนมาเท่าไหร่นั่นไม่ใช่ราคากำไรสุทธิที่เราได้แต่มันเป็นราคาที่มาพร้อมกับต้นทุนต่างหาก สำหรับผมนะครับการทำงานประจำเนี่ยจะมีต้นทุนทั้งหมด3อย่างด้วยกัน1นะครับก็คือเรื่องของการเดินทาง คุณจะต้องเดินทางไปทำงานครับถ้าคุณไม่เดินทางไปทำงานเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถรับเงินเดือนได้เพราะว่าก็จะต้องมีห้องนะครับให้พนักงานเนี่ยนั่งทำงานใช่ไหมดังนั้นนะครับหน้าที่ของคุณคือคุณจะต้องไปตอกบัตรเข้างานให้ทันถ้าคุณตอกบัตรเข้างานไม่ทันเงินถูกหักอีกอันนี้คือรายจ่ายแรกนะครับรายจ่ายที่2คือภาษี ประกันสังคมโดยเฉพาะภาษีสังคมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภาษีที่ผมว่ามันไม่มีก็ไม่ได้อะคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อที่จะเข้าสังคมกับเพื่อนร่วมงานบ้างในหลายๆครั้งซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกเลยและต้นทุนอันที่3นะครับซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญมากก็คือต้นทุนทางเวลาครับ การทำงานประจำนะครับมันจะมีกฎอยู่1ข้อคือคุณจะต้องเข้างาน 9 โมงเช้านะครับเลิก 6 โมงเย็นหรือบางที่เนี่ยอาจจะเป็นการเข้างานนะครับ 8 โมงเช้านะครับถึง 17.00 น. 5 โมงเย็น 3 อย่างนี้ครับเป็นต้นทุนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คิดเวลาที่เรามองคนที่ทำงานประจำเนี่ยนะครับเราจะโฟกัสแต่คำว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่ความจริงนะครับถ้าธุรกิจเนี่ยมันมีต้นทุนแล้วก็มีกำไรคนทำงานประจำเองเนี่ยนะครับก็มีต้นทุนและกำไรเช่นเดียวกันผมเคยนั่งคำนวณเล่นๆนะครับเงินเดือนของผมตอนล่าสุดเนี่ยคือ 24,000 บาท 24,000 บาทเนี่ยนะครับเวลาผมเอาไปพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยกูได้เงินเดือน 24,000 บาทนะเว้ยเพื่อนที่เงินเดือนน้อยกว่าก็จะบอกว่าโอ้โห Amazing จริงๆอิจฉาจนตาถลนเลยนะครับส่วนคนที่เขาเงินเดือนมากกว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอันนี้พยายามดูเป็นคนที่ตกใจจนตาถลนนะครับแต่ 24,000 บาทเนี่ยมันเป็น 24,000 บาทของผมจริงๆหรือคำตอบคือไม่ใช่เลยครับผมเคยคำนวณนะครับว่าใน1เดือนเนี่ยผมเสียค่ารถไปทำงานนะครับ 3,000 บาทเป็นค่าแก๊สค่าน้ำมันนะครับโอ้โหยังมีค่าเสื่อมของรถยนต์อีกซึ่งอันนี้เนี่ยก็เอามาเฉลี่ยกันนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะผมยังมีค่าภาษีที่ต้องจ่ายอีกเดือนครับเดือนนึงก็หักไปเลย 3% นะครับแล้วก็มีค่ากินค่าใช้ที่โอ้โหแพงกว่าผิดปกติเลยครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกอาหารการกินที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะครับมันไม่ขายถูกๆนะฮะส่วนใหญ่ขายแพงเกินกว่าราคาแถวบ้านผมนี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามหนึ่ง30 บาทเวลาทำงานประจำก๋วยเตี๋ยวเป็ดจานหนึ่ง50 บาทจะบ้าตายนะครับอ่ะ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือประกันสังคม 750 บาท 3 อย่างนี้นะครับ4อย่างนี้นะครับมันเป็นรายจ่ายทั้งสิ้นมันเป็นต้นทุนที่คุณจำเป็นที่จะต้องจ่ายออกไปเพื่อให้ได้เงิน 24,000 บาทนี้กลับมาและเมื่อผมมาบวกลบคูณหารกันจริงๆนะครับผมค้นพบว่าการทำงานประจำของผมเนี่ยนะครับเงินเดือนเนี่ย 24,000 บาทก็จริงแต่เอาเข้าจริงๆแล้วผมมีค่าใช้จ่ายนะครับที่จะต้องจ่ายเพื่อให้ได้เงิน 24,000 บาทเนี่ย นะครับอยู่ราวๆ 8,000 บาท ถ้าเกิดว่าการทำงานประจำของผมนะครับค่ารถค่ากินค่าเดินทางอะไรก็แล้วแต่ฟิกคอร์สเพื่อที่จะได้เงินเดือน 24,000 บาทอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือน นะฮะเท่ากับว่าใน1เดือนผมมีกำไรจริงๆนะครับแค่ 16,000 บาทเท่านั้น นี่คือตัวเลขที่ผมคำนวณขึ้นมานะครับ 16,000 บาทเท่านั้นทีนี้คนเราครับมี 24 ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมล่ะครับการทำงานประจำเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยคือจะต้องเริ่มงาน 9 โมงเช้านะครับ จนถึง 6 โมงเย็น ซึ่งจะมีช่วงพักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับแต่พักเที่ยงเนี่ยนะครับมันก็เป็นพักเที่ยงที่เราไปกินข้าวเพื่อกลับมาทำงานต่อเท่ากับว่าใน 1 วันเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้เวลาทำงานทั้งหมด 9 ชั่วโมงต่อวันนะครับทีนี้ผมนะครับจะต้องออกจากบ้านเนี่ย 7 โมงเช้าปุ๊บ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  ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้ออก 7 โมงเช้าแต่ประมาณแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไปทำงานได้ทัน 9 โมง 2 ชั่วโมงนะครับสำหรับการนั่งรถไปทำงานแค่ระยะทาง 16 กิโลเมตรนะฮะก็เท่ากับว่าไปกลับปึดกลับออกจากบ้าน 6 โมงนะฮะถึงบ้าน 2 ทุ่มไปกลับอีก 2 ชั่วโมงเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะต้องใช้เวลาทั้งหมด 14 ชั่วโมงเต็มๆเพื่อที่จะหารายได้ที่เป็นกำไรสุทธิ 16,000 บาทคนเรานะครับจะเฉลี่ยทำงานเนี่ยเดือนละ 22 วันโดยประมาณมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็อาจจะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์บ้างในบางครั้งนะครับเท่ากับว่าใน 1 เดือนนะฮะเราจะทำงานนะครับทั้งสิ้น 22 วันคูณด้วย 13 ชั่วโมง เท่ากับว่าใน 1 เดือนนะครับเราจะต้องทำงานทั้งสิ้น 286 ชั่วโมง เมื่อเอานะครับรายได้ที่ผมได้จากงานประจำคือ 16,000 บาทมาหารด้วยนะฮะ286 ชั่วโมงเนี่ยจะเท่ากับผมมีรายได้ชั่วโมงละ56 บาทโดยประมาณ คนเรานะครับ1ชั่วโมงนะครับมี60นาทีเท่ากันนะฮะดังนั้นเมื่อผมเอามาหารนะครับว่าเฮ้ย60นาทีของเราเนี่ยเราสามารถหาเงินนะครับต่อนาทีได้เฉลี่ยเท่าไหร่ก็จะปรากฏแค่ว่าผมสามารถนะครับหาเงินได้นะครับ ประมาณนาทีละ90สตางค์นี่คือรายได้ต่อชั่วโมงของผมที่แท้จริงก็คือชั่วโมงละ56บาทนาทีละ9สตางค์นะครับตก 16,000 บาทนะครับแล้วก็ทำงาน286ชั่วโมง ทีนี้ประเด็นสำคัญนะครับสมมุติว่าคุณนะครับรู้ตัวเลขนี้แล้วคุณรู้แล้วว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับคุณจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อที่จะหาเงินได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะฮะคุณคิดว่าเวลาคุณอยากจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณใช้เงินซื้อจริงๆเหรอ คุณคิดว่าสมมุติว่าคุณอยากจะได้เสื้อนะฮะยี่ห้อ Startyourway นี่ตัวละ400กว่าบาทตัวละ450คุณคิดว่าคุณเอาเงิน450บาทซื้อจริงเหรอ ใช่ครับคุณเอาเงิน450บาทซื้อครับนี่ครับเงิน450บาทแต่คำถามคืออะไรล่ะคือสิ่งที่ทำให้คุณนะครับได้มา450บาทแล้วจ่ายให้กับสิ่งของที่คุณอยากจะได้ก็ชั่วโมงทำงานยังไงล่ะครับ คุณจะต้องใช้ชั่วโมงทำงานนะครับทำงานแล้วก็แลกเงินแล้วก็เอาเงินเนี่ยนะครับไปซื้อสิ่งของที่คุณอยากจะได้ ทีนี้สมมุติว่าเราตัดตัวแปรเรื่องเงินทิ้งไปคำถามที่ผมอยากจะถามคือสมมุติว่าคุณจะซื้อของแต่คุณไม่ได้ถามตัวเองว่าฉันใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อแต่เป็นการถามตัวเองว่าตกลงแล้วเนี่ยฉันจะต้องใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมงกันแน่เพื่อที่ได้สิ่งของในสิ่งที่เราต้องการอันเนี้ยมันจะเริ่มเป็นประเด็นแล้วครับชั่วโมงการทำงานของผมนะครับตกอยู่ที่56บาทต่อ1ชั่วโมงนะครับสมมุติว่าผมอยากจะได้ไพ่ทาโร่นะฮะสักสำรับหนึ่งซึ่งตกสำรับนะครับประมาณ750บาท เวลาซื้อของเนี่ยผมไม่ได้เอาเงิน750บาทไปซื้อแต่ผมเอาชั่วโมงทำงานนะครับไปแลกเป็นเงิน750บาทแล้วซื้อไพ่ทาโร่ที่ผมอยากจะได้นั่นหมายความว่าไพ่ทาโร่ราคา750บาทนะครับไม่ได้มีมูลค่า750บาทแต่มันมีมูลค่านะครับเท่ากับเวลาในชีวิตของผมเวลาในการทำงาน13ชั่วโมงเต็มๆครับ13ชั่วโมงเพื่อให้ได้ไพ่ทาโร่1สำรับถ้าเกิดสมมติว่าผมอยากจะได้นะครับสิ่งของที่แพงขึ้นไปอีกนะครับเช่นอยากจะได้iPhone นะฮะ1เครื่อง 20,800 บาทเป็น iPhone SE 64 กิกนะครับผมไม่ได้เอาเงิน 20,800 บาทไปซื้อ นะครับแต่ผมเอานะฮะชั่วโมงละ56 บาท ไปซื้อ iPhone SE เท่ากับว่าผมนะครับจะต้องใช้ชั่วโมงทำงานนะครับมากถึง 371 ชั่วโมงเพื่อโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวถ้าคุณไม่มีรายได้ทางอื่นในชีวิตเลยล่ะครับผมหมายถึงว่าคุณจะต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศนะฮะแล้วก็ทำงานทำงานแล้วพอเจ้านายจ่ายเงินให้คุณคุณก็เอาไปซื้อของ จงพึงสังวรไว้ครับว่าคุณไม่ได้เอาเงินซื้อ ผมไม่ได้แอนตี้การทำงานประจำเหมือนสมัยก่อนแล้วคนทำงานประจำมีความสุขเยอะแยะไปผมเองนะครับก็สนับสนุนนะครับว่าถ้าเกิดคุณทำงานประจำแล้วคุณ happy คุณมีความสุขคุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือที่ที่คุณทำงานแล้วแบบมันเจ๋งมัน proud อะครับแล้วคุณก็ไม่มีเหตุผลที่อยากจะลาออกผมก็คิดว่าคุณก็ไม่ต้องลาออกหรอกครับคุณก็ทำงานของคุณต่อไปแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยในยุคนี้ก็คืองานประจำไม่ได้ มั่นคงอีกต่อไปแล้ว ลืมไม่ได้เลยครับไอ้ที่ว่าทำงานจนเกษียณนะยุคสมัยนี้ ผมคิดว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นข้าราชการหรือว่าไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจไม่มีแล้วนะครับแบบนี้คือมันอาจจะมีแหละแต่มันจะเป็นส่วนน้อยจริงๆคุณอยากจะเดิมพันไหมล่ะและถ้าคุณยังไม่ยอมสร้างเส้นทางนายตัวเองอีกนะครับเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะได้อะไรในชีวิต คุณอยากจะซื้อบ้านคุณอยากจะซื้อรถนะฮะคุณอยากจะซื้อของกินแพงๆ คุณคิดเสมอว่าคุณเอาเงินซื้อแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับคุณกำลังเอาเวลาครับไปแลกเงินและเอาเงินไปซื้อสิ่งของที่คุณอยากจะได้นั่นหมายความว่าคุณใช้เวลาในชีวิตซื้อนะครับคุณไม่ได้ใช้สิ่งของซื้อ แล้วคุณจะหลุดจากคำสาปนี้ยังไงวิธีการนี้ง่ายมากครับมีอยู่2วิธีด้วยกันก็คือ 1 คุณจะต้องหาทางนะครับทำให้ชั่วโมงการทำงานของคุณเนี่ยต่อ1ชั่วโมงนะครับมีรายได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งรายได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยนะครับก็มีอยู่2วิธีด้วยกันวิธีแรกก็คือการขอพยายามนะครับอัพรายได้ด้วยชั่วโมงทำงานที่เท่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันนะฮะอีกวิธีหนึ่งก็คือการมีรายได้เท่าเดิมแต่มีชั่วโมงการทำงานที่น้อยลงไปซึ่งอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดนะฮะว่าคุณไม่ได้ใช้เงินซื้อของแต่คุณใช้เวลาในชีวิตซื้อของคุณจะมีความประมาทน้อยลงคุณจะคิดอย่างถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นเพราะเงินมันเป็นทรัพยากรที่คุณสามารถหายังไงก็ได้แต่เวลาครับมันเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปส่วนวิธีที่2อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือคุณจะต้องสร้างสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มันสามารถทำครั้งเดียวหรือว่าทำแล้วใช้เวลานิดเดียวแล้วขายได้ทีละหลายคนการสร้างสินค้านะครับแล้วก็ใช้เวลานิดเดียวแล้วขายได้ทีละหลายคนเนี่ยคุณอาจจะมองว่าโอ้โหฉันไม่มีตังค์อ่ะฉันแบบโอ้ยโหเกิดมาจนฉันไม่มีไอเดียความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถไปหาเอาดาบหน้าได้นะครับคำว่าไม่มีไอเดียในยุคนี้คุณควรตบทิ้งได้แล้วเพราะว่าไอเดียมันมีอยู่เต็มไปหมดเลย อุปโลกไปก่อนนะครับว่าตอนนี้คุณมีสินค้าแล้วแล้วคุณตั้งราคาขายสินค้านะครับไว้ที่กำไรชิ้นละ200บาทถ้าคุณขายได้10ชิ้นคุณก็จะได้ 2,000 บาทขายได้100ชิ้นก็จะได้ 20,000 บาทแล้วเมื่อคุณสามารถขายสินค้าจนมีกำไรได้เวลาที่คุณจะซื้ออะไรคุณไม่ได้เอาเวลาในชีวิตไปแลกแล้วแต่คุณใช้กำไรของสินค้าของคุณเนี่ยไปแลกสินค้าที่คุณอยากจะได้มา คุณอยากจะได้อะไรคุณก็คูณกำไรนะครับต่อราคาสินค้า1ชิ้นเนี่ยไปเลยว่าต้องขายกี่ชิ้นคุณถึงจะได้สิ่งที่คุณต้องการ ทีนี้คุณจะเลือกวิธีไหนล่ะครับเพิ่มรายได้แล้วลดชั่วโมงการทำงานหรือว่าสร้างสินค้าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าใครบ้างที่ประสบความสำเร็จโดยการใช้วิธีนี้ผมขอให้คุณนะครับรู้จักกับนายตัวเอง2คนนะครับที่คนนึงเนี่ยใช้เวลาในการทำงานนะครับแลกเงินแต่ว่าชั่วโมงในการทำงานเนี่ยมีมูลค่าสูงลิบลิ่วในขณะที่อีกคนนึงนะครับสร้างสินค้านะครับแล้วก็กีดกันเรื่องชั่วโมงทำงานออกจากชีวิตไปเลยเอาคนแรกก่อนเลยนะครับใช่แล้วครับไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยครับมาดาม Startyourway ครับเขาเป็นช่างแต่งหน้านะครับที่ประสบความสำเร็จในการเนรมิตผู้หญิงนะครับที่หน้าตาธรรมดาให้สวยขึ้นหรือคนที่สวยอยู่แล้วเนี่ยให้สวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ราคาค่าแต่งหน้าของแพมนะครับต่อ 1 วันนะฮะอยู่ที่ 5 หลัก แต่ว่า 5 หลักเท่าไหร่เนี่ยไปถามมาดามเอาเองแล้วกันนะครับ สมมุติว่าคุณนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็น specialist อะไรสักอย่างหนึ่งที่ลูกค้าของคุณนะครับจะต้องจ่ายเงินแพงมากๆ หรือว่าจ่ายเงินในมูลค่าที่คุณทำงานวันเดียวเนี่ยคุณใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นเดือนเนี่ยเมื่อไหร่เวลาที่คุณซื้อของเนี่ยนะครับคุณอาจจะแบบว่าโอ้โหฉันซื้อของอันนี้ฉันจะใช้เวลากี่นาทีในการแลกมันมาดีนะก็เป็นไปได้มาดาม Startyourway เนี่ยนะครับเป็นคนหนึ่งเลยที่ผมขอยอมรับว่าเขาเป็นนายตัวเองที่ค่อนข้างเก่งมาก เขาเก่งมากๆเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยราคาการแต่งหน้าของมาดามเนี่ยอยู่ในระดับ สูงนะครับซึ่งเจ้าสาวหลายคนเนี่ยยอมจ่ายและเวลามาดามออกไปทำงานต่างจังหวัดเจ้าสาวเนี่ยก็จะออกค่ารถแล้วก็มีที่พักให้เราฟรีด้วยนะฮะถ้าคุณอยากจะเป็นนายตัวเองนะครับสายขายความสามารถคุณจะต้องเลียนแบบมาดามนะครับคือก้าวไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้มีค่าตัวที่แพงชนิดที่ว่าทำวันหนึ่งนะครับอยู่ได้เนี่ยเป็นสัปดาห์เป็นเดือนและก็สั่งสมชื่อเสียงเอาไว้ครับแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันไม่ชอบงานบริการฉันไม่ชอบงาน service ผมอยากจะขอแนะนำคนนี้เลยครับนาทีครับนาทีเนี่ยเป็นคนไทยนะฮะที่มีปัญหาในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษมาเพราะเขารู้สึกว่าการเรียนภาษาอังกฤษนะครับในมุมมองของเจ้าของภาษาเนี่ยมันสุดแสนจะยากเขาก็เลยตัดสินใจนะครับศึกษาด้วยตัวเองและสร้างคอร์สสอนภาษาอังกฤษนะครับให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเรียนกับเขาแทนเขานะครับเปิด channel ใน YouTube นะครับแล้วก็ให้ฝรั่งเนี่ยมาดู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 เสร็จปุ๊บนาทีนะครับก็จะขออีเมลจากฝรั่งแล้วเมื่อฝรั่งนะครับหรือว่าชาวต่างประเทศเนี่ยให้อีเมลของคุณนาทีนะครับก็จะมีบทเรียนฟรีแจกให้3บทเรียน ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติและทันทีนะครับที่เข้าบทเรียนที่4เนี่ยนาทีนะครับก็จะปิดการขายด้วยการเสนอขายคอร์สภาษาอังกฤษนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยใน1เดือนนะครับนาทีเนี่ยทำงานเดือนหนึ่งก็ไม่กี่ชั่วโมงแค่นั้นเองแล้วก็มีรายได้กลับเข้ามานะครับซึ่งถ้าเทียบกับชั่วโมงทำงานต้องยอมรับเลยว่าเยอะมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าการสร้างธุรกิจในยุคนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไปแล้วเพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้จักวิธีการฝึกฝนเรียนรู้สั่งสมชื่อเสียงและก็ลงมือทำอย่างจริงๆจังๆครับเอาแล้วนะครับ Startyourway เนี่ยนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้คนที่อยากจะเป็นนายตัวเองใจจะขาดเนี่ยต่อสู้เพื่อความฝันต่อสู้เพื่อเป้าหมายต่อสู้เพื่อชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะได้จริงๆเชื่อผมเถอะครับว่าการเอาเงินซื้อความสุขเนี่ยมันก็สามารถสนองนี้เราได้แต่จะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดสมมติเราสร้างไลฟ์สไตล์ที่เรามีความสุขขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในแบบที่เราต้องการทุกครั้งนะครับที่คุณจะซื้ออะไรต่อจากนี้ก็แล้วแต่อย่าถามว่าถ้าฉันซื้อไปแล้วฉันจะใช้เงินเท่าไหร่แต่ให้หานะฮะชั่วโมงการทำงานที่แท้จริงของคุณให้เจอแล้วถามว่าถ้าเกิดฉันซื้อของชิ้นเนี้ยฉันจะต้องใช้เวลาในชีวิตกี่ชั่วโมงถึงจะได้มันมา อ่ะสุดท้ายนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้เพียงทางเดียวคุณไม่ได้ใช้เงินซื้อของครับคุณใช้เวลาในชีวิตซื้อของครับ